เลิก3อาหารนี้ได้นะครับพุงยุบเร็วเลยนะครับถ้าใครเลิก3อาหารนี้ได้นะครับมันพุงจะยุบไวขึ้นนะครับพุงที่ว่าลดยากลดเย็นทั้งหลายทั้งปวงเลยนะครับถ้าเลิก3สิ่งนี้ได้เนี่ยมันจะทำให้เรา ลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นเลยนะครับผมลงคลิปทุกวันนะครับ นะครับกดหัวใจกดติดตามไว้นะครับสำหรับคนที่ต้องการไม่พลาดสาระสุขภาพดีตรงนี้นะครับไอ้3อย่างที่ว่ามีอะไรบ้าง อย่างที่1เลยครับเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลนะครับรวมถึงน้ำอัดลมด้วยปริมาณน้ำตาลที่สูงมากๆเลยนะครับถ้าเราใช้ไม่หมดเนี่ยร่างกายก็จะแปลงมันนะครับสะสมไปเป็นไขมันใหม่ ในขณะที่คนที่มีน้ำหนักเกินอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีไขมันเก่าอยู่เดิมอยู่แล้วพอเรายังไม่ลดเลิกสิ่งเหล่านี้เนี่ยกินเข้าไปปั๊บเนี่ยครับไขมันใหม่ก็สะสมเพิ่มเติมเข้ามาอีกไปเรื่อยๆนอกจากนั้นเนี่ยน้ำตาลนะครับมันยังเพิ่มการอักเสบในระดับเซลล์นะครับและก็ฟองที่จากแก๊สจากน้ำอัดลมเนี่ยอาจจะทำให้เราพุงยื่นพุงป่องขึ้นมาได้นะครับในระหว่างการกิน ส่วนอันที่2นะครับแอลกอฮอล์ครับแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูงนะครับตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นไขมันที่สะสมในช่องท้องนะครับซึ่งทำให้นะครับเราลงพุงได้ง่ายขึ้นนอกจากนั้นยังไม่พอทำให้เราสุขภาพแย่ด้วยนะครับ แล้วแอลกอฮอล์เนี่ยมันทำลายคอลลาเจนในชั้นผิวนะครับทำให้นะครับกล้ามเนื้อนะครับมันเสื่อมได้ง่ายขึ้นเสียได้ง่ายขึ้นนอกจากนั้นแอลกอฮอล์ยังทำให้เราเก็บกักน้ำในเซลล์นะครับทั้งอ้วนทั้งบวมเลยทีนี้นะครับ อันท้ายสุดคืออย่างที่3เนี่ยนะครับก็คืออาหารแปรรูปครับอาหารพวกนี้นี่ครับส่วนใหญ่เนี่ยมีโซเดียมสูงนะครับ ร่างกายเราเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยไม่ควรจะได้รับโซเดียมเกินวันละประมาณ 2,000 มิลลิกรัมนะครับหรือ1เกลือเนี่ย1ช้อนชาถ้าเทียบไปนะหรือประมาณ3ช้อนชาของน้ำปลานะครับ โซเดียมที่สูงเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราบวมนะครับแล้วทำให้เราเซลล์เสื่อมง่าย ทั้งหมดที่เล่ามานะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับของโปรแกรมในการลดไขมันลดพุงนะครับเพื่อนใดที่สนใจนะครับอยากจะได้รับคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับในหลักที่ผมใช้ก็คือนะครับผอมได้ไม่ต้องอดเนี่ยนะครับสามารถพิมพ์น้ำหนักส่วนสูงและอายุเข้ามาในคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ